นะครับ อย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่แต่งออกนะครับ สารอาหารก็จะไปเลี้ยง ลูกเล็กๆนี้นะครับ มีลูกกี่คนกี่คนเขาก็เลี้ยง จนหมดนะครับมีลูกกี่ผลเขาก็เลี้ยงจนหมดนะครับ มันก็จะทำให้ ลูกผลมันไม่โตนะครับ ฉะนั้นถ้าจะให้ผลมันโตสมบูรณ์เราก็ต้อง ตัดแต่งออกนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระเกษตรนะครับวันนี้ จะมาแต่ง ลูกขนุนนะครับขนุน แดงสุริยานะครับ เป็นลูกดกมากครับปีนี้แต่ว่า บางลูกนะครับ ผิวไม่สวยนะครับ แล้วก็จะมี ลูกเล็กๆนะครับที่ แถวบ้านเขาเรียกหำบักมี่ นะครับมันก็จะเน่านะครับ แบบนี้นะ อันนี้ก็จะมาแต่งออกนะครับเด็ดออก นะครับเพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ ทำให้ ผลใหญ่ของมันนะครับ เสียหายได้นะครับ แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของขนุนนะครับ ก็มี แมงเจาะนะครับผลนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ นี่ครับ ปีนี้ ลูกค่อนข้างดกนะครับ ลูกค่อนข้างดก อยู่บนยอดนั่นก็มีนะครับนู่นนะครับกิ่งเล็กๆบนยอดนะครับ ลูกมันเยอะไปนะครับ พอลูกมันเยอะก็ ทำให้ อย่าง ช่อนี้นะครับมี5 ลูก นะครับ5 ลูกในช่อเดียวนะครับ นะ กิ่งนี้กิ่งเดียวนะทั้งหมด7 ผลนะครับ ซึ่งมันเยอะเกินไปนะครับต้องแต่งออก เดี๋ยวจะแต่งลูกที่มัน ไม่สวยออกนะครับ อย่าง ผลนี้นะครับเนี่ย เอาทิ้งไว้ก็ ทิ้งไว้ก็ไม่สวยนะครับ อย่าง ผลนี้เช่นกันนะครับ ผลนี้จะใหญ่กว่าผลนี้อีกนะครับ แต่ว่าผลมันไม่สวยนะครับ ผมจะตัดทิ้งเลยนะครับ เชื้อรานะครับ มันเน่านะครับ แต่งออกนะครับ เนี่ย ผลนี้นะครับ อย่างเงี้ย ไม่เอาไว้ละเนี่ย ครับ แต่งทิ้งเลยนะครับ ไอ้ที่เป็นเชื้อราดำๆนี่คือ พวกนี้จะไม่ใช่ผลแท้นะครับ คนที่ปลูกขนุนก็คงจะ ทราบดีนะครับ มันเป็นแค่ เขาเรียกอะไรมันนะครับ แถวอีสานเขาเรียกหำหมักมี่ นะครับ อันนี้ก็แต่งออกนะครับ เนี่ย กิ่งนี้นะครับ ลูกเยอะไปนะครับ ลูกเยอะไปไม่ดี ต้องแต่งออกนะครับ โอ้ ขออนุญาตวางมีดก่อนนะครับ ใช้กรรไกรตัดกิ่ง อย่างนี้ก็แต่งออกเลยนะครับ เพราะว่า จะให้เขา เลี้ยงผลนะครับ เลี้ยงผลให้ สมบูรณ์นะครับ ข้างบน บันไดไม่มีนะครับ ก็เลยขึ้นไม่ได้ ไม่ได้บันไดมานะ ลูกเล็กๆเนี่ย หรือสาเนี่ย ก็แต่งออกนะครับ อันนี้มันจะเป็น2ลูกนะครับ ยังไม่ตัดออกนะครับ ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ให้มันแทงลูกออกมาก่อนนะครับ ให้เป็นลูก ก่อนแล้วค่อยมาไล่แต่งอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเอา ลูกไหนไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่แต่งออกนะครับ สารอาหารก็จะไปเลี้ยง ลูกเล็กๆนี้นะครับ มีลูกกี่คนกี่คนเขาก็เลี้ยง จนหมดนะครับมีลูกกี่ผลเขาก็เลี้ยงจนหมดนะครับ มันก็จะทำให้ ลูกผลมันไม่โตนะครับ ฉะนั้นถ้าจะให้ผลมันโตสมบูรณ์เราก็ต้อง ตัดแต่งออกนะครับ กิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวอ้อมฝั่ง นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเหลือสองผลนะครับ ปลายผลนะครับ ส่วนกิ่งนี้ ตัดทิ้งเลยนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัวที่จะเป็นผลมันก็จะเป็นก้านใหญ่ๆนะครับ เป็นยอดใหญ่ๆ นะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตามคลิปผมมาตลอดนะครับขนุนต้นนี้จะลูกจะไม่ดกนะครับทุกๆปีนะครับ ลูกจะ เต็มที่ก็ 2-3 ผลต่อฤดูกาลนะครับ ดังนั้น เมื่อก่อนนะครับ กิ่งมันจะเยอะมากนะครับ ตรงนั้นก็มีกิ่งนะครับ ฝั่งนี้อีกนะครับนี่ กิ่งใหญ่ ก็ทำการตัดแต่งกิ่งนะครับพอตัดแต่งกิ่งนะครับ เพื่อให้แสงนะครับ แสง สาดลงมา ให้ทั่วลำต้นนะครับ จริงๆแล้วแต่งไม่ดีด้วยนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าเอากิ่งที่มัน บังแสงออก นะครับทีนี้ ต้นเขาได้รับแสงเต็มที่นะครับเขาก็เลยให้ผลดกนะครับ จนถึงยอดนะครับ เนี่ย กิ่งนี้คืออีกหนึ่งกิ่งนะครับกิ่งเนียน มันจะสูงขึ้นไปตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะบังแสงตรงนี้นะครับ ก็ตัดออกนะครับกิ่งนี้ นะครับ กิ่งใหญ่ๆนะครับแล้วก็ ด้านบนนะครับ นี่นะฮะตรงจุดนี้นะครับก็เอาออก แล้วก็ตรงปลายยอดตรงนี้นะครับ ก็แต่งออกนะครับ แล้วก็กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้นะครับ แต่งออกเยอะเลยนะครับก็เลยทำให้เขาติดผลเยอะนะครับ อย่างลูกนี้ ดู ด้านนี้ก็เหมือนสวยนะครับ แต่ไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ สภาพดูไม่ได้เลยนะครับอันนั้นก็ จะต้องตัดทิ้งนะครับ กิ่งนี้ก็ ดูแล้ว ถึงมีผลก็ผลไม่โตนะครับ ผลไม่โต นะครับ จะ ทิ้งไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวอันไหนที่ ไม่น่าจะได้ผล ก็จะตัดทิ้งนะครับ พอเขาได้แสงเต็มที่นะครับ เขาก็ติดลูกนะครับ ขนุนมันจะเป็น พืชที่กิ่งมันจะดก กิ่งมันจะเยอะมากนะครับ ไว้สักหน่อย ไม่น่าจะได้ ตัดทิ้งเลยนะครับ ความจริงกิ่งนี้ก็ไม่น่าเอาไว้นะครับเพราะว่า เขาเป็นกิ่งเล็กนะครับ กิ่ง ไม่ โตเต็มที่นะครับ เลี้ยงลูกก็ อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับผลไม่สมบูรณ์นะครับ ตัดทิ้งเลย ครับ ลูกมากจะยากจนโอ้ย กิ่งโดนแมงเจาะนะครับ บนยอดขึ้นไปแต่งไม่ได้นะ ไม่มีบันไดนี่แต่งให้ ชมเป็น แค่ เล็กๆน้อยๆนะครับ เอาไว้ก็ แย่งอาหาร เดี๋ยวพวกนี้ก็เก็บไปทิ้งนะครับ เก็บไป นี่ครับ อย่างลูกใหญ่ลูกนั้นก็ เดี๋ยวจะเอาออกนะครับ เพราะว่าลูกไม่สมบูรณ์นะครับ อีกลูกหนึ่งนะครับ ครับ จริงๆแล้ว เป็นดกๆก็ จะเอาแบบลูกสวยๆจริงๆก็ ต้นขนาดนี้นะครับ เหลือไว้ประมาณ10ผลก็พอนะครับ นี่คือปัญหา นะฮะ แมงเจาะลำต้นนะครับ เจาะ ไม่ใช่เจาะแค่ลำต้นนะครับเจาะลำต้นนี้ยังจัดการพอได้นะครับ คือปัญหาหลักๆคือ เขาไปเจาะบนยอดนะครับ บนกิ่งยอด ทำให้ พอมันสูงก็ขึ้นไปจัดการไม่ได้นะ เนี่ยครับ เนี่ย ร่องรอย นะครับ เจาะจนพรุนหมดนะครับ เนี่ยฮะ ไม่ได้พ่นยา ปลูกแบบอินทรีย์ก็ ข้อเสียก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้พันแดงสุริยานะครับ ลิ้นจี่ก็ กำลังออกดอกนะครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องสาระเกษตรนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องสาระเกษตรนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ